สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Awakening Love with ICE ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่อยากจะมาให้กำลังใจกับเพื่อนๆสาวๆทุกคนนะคะว่า ถ้าเราไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักเราจริงไหม อืม จริงหรือเปล่านะ เอ๊ะ การที่เราวิ่งตามผู้ชาย วิ่งตามความรักเนี่ย ถ้าเราไม่วิ่งตามอ่ะ แล้วเราจะมีแฟนไหม แล้วเราจะเลิกโสดหรือเปล่า บางคนอาจจะมีความคิดแบบนี้นะว่า ถ้าเราไม่วิ่งตาม ถ้าเราไม่ ไม่ไขว่คว้า ไม่รีบแบบ ไม่รีบคว้าเอาอะ เดี๋ยวก็โสดยันแก่ ถ้าเป็น ถ้าเรา ถ้าเรายังมีความคิดอย่างนี้อยู่อะ คุณก็โสดยันแก่แหละ พลังงานนะทุกคน พลังงานการรักตัวเอง การเป็นผู้หญิงที่รักตัวเอง การเป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะ มันเป็นพลังงานที่น่าเย้ายวน มันเป็นอะไรที่น่าดึงดูด เนี่ยย้อนกลับไปอีกละ ย้อนกลับไปว่าอะไรมันเป็นแรงดึงดูดให้ผู้ชายที่ใช่เข้ามาในชีวิต ไม่ใช่แค่คุณสวยอย่างเดียวนะ ต่อให้คุณจะสวย เซ็กซี่ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่รู้จักคุณค่าในตัวเอง ถ้าคุณไม่มองเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้ตายเถอะ ผู้ชายเขาก็เบื่อ ผู้ชายเขาก็เบื่อ มันเป็นพลังงานเลยทุกคน มันเป็นพลังงานค่ะ เนาะ ถ้าเรายังไม่รู้จักที่จะรักตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วใครจะมารัก มันคือเรื่องจริง เพราะเป็นมาแล้วค่ะ ต่อให้คุณสวยแต่งตัวแซ่บเซ็กซี่เวอร์ขนาดไหนนะ ผู้ชายก็ไม่เอา ผู้ชายแค่มาแป๊บแป๊บแวบแวบแล้วเขาก็ไป เพราะว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มี intent ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้มีแรงดึงดูด ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ก็แค่รู้จักคุณค่าในตัวเอง ถ้าเราไปเดทกับใครหรือเรากำลังคุยกับใครอยู่ หรือเราคบกับใครอยู่ ถ้ามันไม่ work แล้วเขาเทเราอะ เราก็อย่ารู้สึกแย่ อย่ารู้สึกแย่ แค่เข้าใจว่าคนถ้ามันยังไม่ใช่อะ มันทำยังไงมันก็ไม่ใช่ อย่าไปด้อยค่าตัวเอง ถ้าเขาทิ้งคุณ ถ้าเขาไม่ไปต่อกับคุณ ให้คุณรู้ไว้แล้วว่า คนนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณ เขาอาจจะไม่ match กับคุณ คุณอาจจะชอบเขาแค่ภายนอก คุณอาจจะแบบอยากได้เขาแค่ร่างกาย รูปร่างหน้าตาฐานะ แต่คุณอาจจะลืมคิดไปว่า นิสัยส่วนตัวของคุณและเขามันอาจจะไม่ match กันก็ได้ คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยแรกๆมันอาจจะต้องปรับตัวเข้าหากัน จริงๆคนเรามันจะต้องปรับตัวตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปมีความสัมพันธ์กับใครสักคน วันวันนี้คุณอาจจะปรับตัวเองแล้ว คุณอาจจะเยียวยาตัวเองแล้ว คุณอาจจะพัฒนาตัวเองแล้ว เป็นผู้หญิงที่ อ่ามั่นใจในตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีความ toxic เป็นผู้หญิงที่รักตัวเองเป็น เป็นผู้หญิงที่ให้คุณค่า ให้ความเคารพกับตัวเองเป็น แต่ถ้าเราไปเดทใครแล้วเกิดมีการอีกฝ่ายหนึ่งปฏิเสธเราขึ้นมา ขอให้คุณรู้ไปเลยว่า คุณอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนคนนี้ คุณอาจจะต้องเจอคนที่ใช่มากกว่านี้ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไม คนนี้เขาถึงไม่เลือก ถ้า เขาไม่เลือกคุณ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณกับเขาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับกันและกัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าอ่าอย่าไปเสียใจที่ทำไม เอ้ย เราถูกเททำไม อ่าทำไมเขา ไม่เลือกเรา ทำไมเราถูกเท เราก็สวย เราก็น่ารัก เราก็พัฒนาตัวเองแล้ว ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า ถ้า energy มันไม่ match ถ้าพลังงานมันไม่ได้ มันก็คือไม่ได้ คุณอย่าลดคุณค่าของตัวเองลงค่ะ ให้มั่นใจไว้ว่ายังไงคุณก็ต้องเจอคนที่ดีกว่านี้แน่นอนนะคะ รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆ ต่อให้เขาไม่เลือกคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปทำประชดประชันค่ะ แค่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของพลังงาน มันเป็นเรื่องของ energy เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่แค่การ เสาะแสวงหาในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียว ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างก็เช่นกันค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนต่างๆ เมื่อไหร่ที่พลังงานของเราเปลี่ยน energy ของเราเปลี่ยน เราเป็นผู้หญิงที่คิดบวก เป็นผู้หญิงที่มีความ ความน่ารัก เป็นคนที่มีพลังงาน feminine เป็นคนที่ balance พลังงาน feminine กับ masculine ได้เมื่อไหร่ เราเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวก ให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณทำสำเร็จแล้ว และคุณก็อย่าได้ไปด้อยค่า ไปลดคุณค่าของคุณลงเมื่อเมื่อไหร่ที่คุณเจอสถานการณ์ ผู้ชายคนหนึ่งหายออกไปจากชีวิตคุณน่ะ ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นเพียงแค่พลังงานที่มันไม่ได้เข้ากันกับคุณ คนคนหนึ่งอ่ะ เวลามันจะมาอยู่ด้วยกันได้อ่ะ มันไม่ใช่แค่ อ่า ภายนอกอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ อ่ากายกายภาพอย่างเดียวนะทุกคน มันเกี่ยวกับพลังงานข้างใน เกี่ยวกับ energy ด้วยล้วนๆนะคะ บางทีที่เขาไม่เลือกเรา เขาไม่ชอบเรา ไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนของเรา มันเกี่ยวกับพลังงานภายในค่ะ เพราะฉะนั้นก็ อ่าอย่าลืมอย่าลืมที่จะรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณไม่เลือกคุณ แต่คุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองกันให้ทุกคนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้หญิงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์จากข้างใน ยังไงซะไอ้พลังงานตรงนี้มันจะเป็นพลังงานที่น่าเย้ายวน เป็นพลังที่ที่น่าดึงดูดมากเลย อย่าลืมค่ะ การเป็นผู้หญิงที่คิดบวก positive ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อนะทุกคน การที่เรายังเป็นคนที่ toxic ทุกครั้งพูดตรงๆนะทุกคนไม่ได้ตัดสินคนอื่นนะ ทุกครั้งที่เรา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 เจอคนที่ใช้คำพูดใช้น้ำเสียงตวาดรุนแรง ใช้ energy ที่เป็นพลังงานลบอะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเข้าใกล้เขาอะนี่ขนาดเราเป็นผู้หญิงนะเราเจอผู้หญิงแบบนี้เรายังไม่ยังรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้ แล้วคุณคิดว่าเป็นผู้ชายอะเขาอยากจะเข้าเขาอยากจะเข้าเขาอยากจะเข้าใกล้คุณไหมแค่นั้นแหละ คุณลองไปพิจารณาตัวคุณดูให้ดีๆนะว่าคุณเป็นผู้หญิง energy เป็นผู้หญิงพลังงานน่าดึงดูดเป็นผู้หญิงที่มีพลังงานที่น่าดึงดูดน่าเย้ายวนกันอ่ะหรือยังเป็นพลังสิ่งเนี้ยเสน่ห์พลังงานที่น่าดึงดูดน่าเย้ายวนมันมันคือพลังงานที่เกิดจากภายในค่ะ ไม่ได้เป็นพลังงานที่เราไปเสริมเติมแต่งจากภายนอกนะ ให้รู้ไว้เลยว่า ผู้หญิงที่มีพลังงานน่าดึงดูดที่น่าเย้ายวน เกิดจากพลังงานภายในของเราค่ะ เกิดจากการที่เราเปลี่ยนความคิด เป็นผู้หญิงที่ think positive positive thinking เป็นผู้หญิงที่คิดบวก เป็นผู้หญิงที่มี energy ที่แบบบวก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 มาก ไม่ใช่บวกแบบไปหาเรื่องใครนะคะ ไม่ใช่ไปบวกแบบไปหาเรื่องใคร เป็นผู้หญิงที่มี energy ที่รักตัวเองมากๆมากๆ แต่ก็ยังรักคนอื่นเช่นกัน คุณลองไปลองไปลองไปทดลองกับตัวเองดูนะ ยังไม่บอกให้ทุกคนมาเชื่อ แต่เราลองลองเปลี่ยน energy ตรงนี้ของตัวเองดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นผลว่า เออ คนรอบข้างเปลี่ยนไปจริงๆ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชม ใครถ้ายังไม่เชื่อให้ให้ไปลองให้ไปลองกับตัวคุณเองดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรอีก บ๊ายบาย